และตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ที่ไดโนเสาร์
ปราการ
ปราการ บี เอ บี เอ คืออะไรวะ
ไม่รู้
กูว่ามีตัวอักษรอะไรหลุดไปบ้าง
อาจจะเป็นไปได้
มันเป็นด้านหน้าของหอชมเมือง
เพราะเป็นสวนน่ะ
เป็นสวนด้านหน้าประตูจากเข้าประตูมานะครับ
อืม อืม อืม
มันมีสวนไดโนเสาร์อ่ะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน เนี่ย
ต้อนรับคุณด้วยทีเล็กก่อนเลย
เชี่ยตัวใหญ่แบบตัวใหญ่โคตร
ดูดูดูใกล้ๆกัน
แล้วข้างในมันมีหลายตัวเลยนะ นี่คุณดู นี่
ตัวนี้นี่เรียกว่าถ้าคุณดูหนัง
เช็ด
จูราสสิกพาร์คนี่ก็คือตัวเด่นเลยอ่ะ
นี่ตัวเอกของเรื่องเลยอ่ะ
เออ
นี่ครับแล้วมันพอมันมีต้นมงต้นไม้นี่แบบโคตร
มันได้อ่ะได้
เหมือน มันได้อารมณ์
ได้ ต้นปาล์มต้นอะไรพวกนี้มันมันได้กับยุคนั้นนะ
มันได้อารมณ์มากแล้วคุณดู เนี่ยแล้วคุณดูสเกลนะนี่ผมจะไปยืนนี่ นี่คือขานี่ คุณดูสเกลคุณดู <laughs> ผมว่าอันนี้แม่งใหญ่เกินจริง
เฮ้ยผมใหญ่เท่าจริง
เหรอ นี่มันเท่าก็อดซิลล่าเลยนะ
มันได้อ่ะมันได
แล้วด้านใน้นะครับมีหลายพันเลยครับ
อืม
ตัวใหญ่มาก
อืม
นี่ไง
เขารู้ได้ไงว่ามันจะต้องลวดลายแบบนี้วะพี่โป้ง
ดูดิ เอ้าเขาก็เอามาจากที่นัก
คือเขา
ประวัติศาสตร์ของต่างชาติเขา
เขาเห็นแต่กระดูกอ่ะ
สรุปมา
เขาเห็นแต่กระดูกอ่ะเขาจะรู้ได้ยังไงว่าถ้ามีเนื้อมีหนังผิวพรรณเขาจะต้องเป็นแบบนี้วะ
ไม่ผมว่ามันมันมีวิธีแบบ วิเคราะห์ไงสมมุติว่าอันนี้เป็นสัตว์ที่มาจากสายพันธุ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม อ่าฮะ
และไอสัตว์ที่มาจากสายพันธุ์แบบนี้เนี่ยมักจะมีลวดลายแบบนี้เพราะมันอยู่ในพื้นที่แบบนี้
อ๋อ
อาศัยเป็นขึ้นบกลงน้ำอะไรอย่างนี้
คุณนี่ จินตนาการด้วยหลักการนะไม่ได้เพ้อฝันนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับเนี่ยแล้วแบบใหญ่ยักษ์ คือบอกเลยว่า <laughs> คุณมาถ่ายรูปเล่นชื่อขำๆได้นะ
โอ้โหดูวิ มองขึ้นไป
นี่ครับแล้วก็
อือหือ
เป็นสวนด้านหน้าหอชมเมืองสมุทรปราการนี่แหละปากน้ำ